ต่อไปการหาหารร่วมมากหรือหรม.โดย วิธีพิจารณาตัวประกอบ กับอีกวิธีหนึ่งคือวิธีการตั้งหาร ไม่ใช่หารยาว จะหารด้วยวิธีไหนก็ได้ก็คือวิธีตั้งหาร เรามาดู วิธีแรกก่อน การพิจารณาตัวประกอบ อย่างข้อหนึ่ง ให้หาหรม.ของ 30 กับ 45มาดู 30 เราแยกตัวประกอบได้เป็นอะไรบ้าง 30 มันคือ 5 คูณ 6 6 มันคือ 2 คูณ 3 อย่างนั้น 30 แยกตัวประกอบได้เป็น 2 คูณ 3 คูณ 5 อันนี้คือแยกตัวประกอบนะ ทีนี้ ตัวประกอบ จะเป็นอย่างนี้ ตัวประกอบของ 30 ก็คือจำนวนที่หาร 30 ลงตัว ตัวประกอบ ของ 30 คือ จำนวน ที่หาร 30 ลงตัว มันหมายถึงรวมหมายถึงตัวมันเองด้วยนะ 1นี่เราไม่นับ เพราะ 1นี่มันหารอะไรก็ลงตัวทุกตัวอยู่แล้ว มาดู 30 ตัวประกอบของ 30 มีอะไรบ้าง 2 เป็นไหม หาร 30 ลงตัวไหม เป็น 3 เป็น 5 เป็น ทีนี้ เอา2คูณ3เป็น 6 6 หาร 30 ลงตัวไหม ลง 6 5 30 เอา2คูณ5เป็น 10 10 หาร 30 ลงตัวไหม ลงตัวได้ 3 ต่อไป เอา3คูณ5เป็น 15 15 หาร 30 ลงตัวไหม ลงตัว ต่อไปก็ตัวมันเอง 30 ต่อไป เราจะพิจารณา 45 45 เราแยกตัวประกอบได้เป็น 5 คูณ 9 9 คือ 3 คูณ 3 เพราะฉะนั้น 45 แยกตัวประกอบได้เป็น 3 คูณ 3 คูณ 9 เฮ้ย 3 คูณ 3 คูณ 5 ทีนี้ตัวประกอบของ 45 ก็คือจำนวนที่หาร 45 ลงตัว มีอะไรบ้าง 3 3 3 ซ้ำกันเราเขียนแค่ตัวเดียว แล้วก็ 5 เอา 3 คูณ 3 เป็น 9 9 หาร 45 ลงตัวไหม ลง 9 5 เป็น 45 เอา 3 มาคูณ 5 3 5 เป็น 15 15 หาร 45 ลงตัวไหม ลง ได้ 3 ต่อไป 3 5 เป็น 15 3 3 3 เป็น 9 ซ้ำ แล้วก็ตัวมันหมดแล้ว ที่นี้ที่เหลือก็ตัวมันเอง 45 นะอันนี้คือ ตัวประกอบของ 45 ตรงนี้คือตัวประกอบของ 30 ทีนี้ หรม.หรือหารร่วมมากก็คือตัวหารที่มากที่สุดที่ หารทั้งสองจำนวนลงตัว ก็คือ ตัวที่มากที่สุดที่หารทั้ง 30 และ 45 ลงตัว เราก็มาดูตัวที่มากที่สุด 45 มีไหม ไม่มี เจอละ 15 เพราะฉะนั้น หรม.ของ 30 และ 45 คือ 15 ตอบ โอเคนะ นี่คือวิธี พิจารณาตัวประกอบ โอเคนะ